สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปทำอาหารกินกันนะคะ ตอนนี้ Sata ก็อยู่ที่บ้านค่ะ จะมาทำเกี๊ยวกินค่ะ เกี๊ยวน้ำนะคะ ดูอุปกรณ์ที่ Sata จะทำสิคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีผักค่ะและ
ผักกวางตุ้งกับต้นหอมผักช
ผักกวางตุ้ง แล้วก็หมูค่ะ
ี หมูสับค่ะแผ่นเกี๊ยว
แล้วก็อันที่แม่ให้ค่ะ
อ่ะต่อไป Sata ทำเลยค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทำตามแม่นะคะ
ก็คือทำอะไรก่อนคะอันดับแรก
นี่ค่ะทำอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ใส่หมูเลยค่ะ แม่บอกว่าเยอะแต่ไม่เยอะก็ได้นะคะเพื่อนๆ สามารถเพื่อนๆอาจดูคลิป Sata แล้วก็ทำตามไปได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม
อืม ค่ะ แล้วก็ทำไงต่อคะ
อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะ ไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวทำให้เยอะๆกว่านี้เลย ของแม่นะคะ
เยอะมากลูก เยอะเกินเอาออกหน่อยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เยอะเกินแล้วมันห่อไม่สวยค่ะ
เอาออกไม่ได้แล้วอะค่ะ
เอามือหยิบเลย ล้างมือล้างกลัวอะไร กินเองด้วย
โอเค
ก่อนทำอาหารเราต้องทำไมคะ
ล้างมือนะคะ เดี๋ยวทำตามพี่ซอฟเลยนะคะ เดี๋ยวกินไปจะรสชาติเค็มนะคะ รู้สึกว่าอ้าวทำไมอาหารเราเค็มขนาดนี้นะคะ แล้วก็ทับเป็นสีเอา
สามเหลี่ยมค่ะ เฮ้ย ไอ้บ้า กินไม่ได้ มันยังไม่สุก
ทับเป็น
พับเป็นสามเหลี่ยม เออ สามเหลี่ยมเอามุมชนกันค่ะ
นี่นะคะจะทับที่
อืม แล้วก็พับอีกด้านขึ้นมา
แบบนี้ใช่ไหม
อ่ะไงก็ได้ลูกพับเลยค่ะ แล้วแต่ค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ไหนดูนี้หน้าตาเกี๊ยว Sata
ทำไม่เหมือนค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปช่วย Sata ทำก่อนนะไม่งั้น Sata ทำคนเดียวจะไม่ได้กินนะคะ
รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวใหม่ค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย